หรอ
เนี่ยอะไร
เออเออมึงลองเดี๋ยวมันข่าวอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนที่เหมือนคนในรัฐสภาประมาณสองสามคนมันบอกว่ามันจะไม่ฉีดวัคซีนเพราะว่ามันอยากจะมีลูกกูเลยงงว่าอ้าวเกี่ยวเหี้ยอะไร
อยาก
กูเลยบอกอ้าวเหี้ยวัคซีนมันทำให้มีลูกไม่ได้เหรอ ล้มหนึ่ง
เฮ้ยรอดไว้เกือบไม่รอด
ปืนเหี้ยอะไรโบเช็คโอ้โหเหี้ย
ดูดิวชั่นบอล มึง แม่งขึ้นไปคุยแล้ว
If you flame out this soon, why'd you even come? Bandit down.
เอา ก็
หลังเข้า
โอเค
Charging on my shield.
ใครยิงมึงยิง ไม่เกาะไม่แตกเลย สอง
โดนก่อนแต่
เดี๋ยวนะ โดน18เกาะแตก
นู่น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 ปัดไปเดินหลัง
เอ้าเชี่ย
ตาย
Reloading. Whole squad crashed and burned.
ข้างหลัง กูคือบันไดอะไอ้เหี้ย
เออไม่ไอ้นี่เบสที่กูยิงล้มไว้ไงมันมาชุบ
ไอ้ปืนที่อะไรเนี่ยโอ้ my god อ้าวเต็ม
โอ้เหี้ยอยู่ดีก็เล่นดีซะงั้น G7 เอ้ย3030
เอ้า <laughs> นึกว่า G7 ไอ้เลยจะโดดไปแล้ว ไอ้ ตัวท้ายเมื่อกี้คือผ่านไฟเดอร์ใช่ไหมนึกว่ามันหนีไปข้างหลัง
อยู่ ใช่มีคนชาร์จเกาะมีคนชาร์จเกาะอยู่นี่สแกนดิสแกนดิ
สแกน สองคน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 
เออ
เขาแตก
เข้าไป
หายแล้ว
เข้าไป
ก็แตกมีเบสก็แตก ปะเท้าไม่รู้
โอ้
ยิงดอก
ล้มหนึ่ง
มันชิบเกาะมันชิบเกาะ เพื่อนกูไปไหนน่ะ เพื่อนกูไปไหนน่ะ ไอ้บ้า เอาบอลเอาบอลไอ้เจส
เพิ่มอีกพันเดียวมึงก็ได้ตัวละครแล้วอ่ะ
ก็ถึงกูถึงบอกว่า
อืม
กูถึงบอกว่านี่เหี้ย
มันไม่ซื้ออ่ะไอ้เหี้ยมาซื้อผู้ควยนั่นน่ะ
กูถึงบอกว่าไอ้เหี้ยถ้ากูไม่เอาตังค์ไปซื้อท่าไอ้เหี้ยหาเลยนะขวดนี้กูมีตัวละครเพียบแล้วกูเล่นโอริแล้วกูก็ซื้อแต่ท่าฟินิชท่าเหี้ยอะไรเยอะแยะ เอ้ยอยู่ดี G7 กูว่ามหาเทพอ่ะ
เคยดูพวก
3030ป่ะ
เออ
มาสเตอร์ปะที่แม่งเล่นอะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูดูเทพโอโรชิที่แม่งเคาน์เตอร์อย่างเดียวอะ
Under fire.
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลยพวกเหี้ยนี่
กรีบริปุตตา
ใครเซนจูเลียนฟิลิปปินส์หรือเปล่าเมื่อกี้นะ
มันมีคนมาขวา
ไรเดอร์ไรเดอร์กรีบริปุตตาบริโต
โอ้โหเหี้ยโคตรแม่นเลย
เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว R99 ใครไม่รู้
โดนเสือกใช่ไหมโดนเสือกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่ไงเห็นไหมน่ะปะทาวอ่ะนี่นี่นี่
รีไป 900 ไอ้สัส
ก่อแตก
เออโดนเลือดไป18
โอ้ยหลังเข้ามดไอ้เหี้ย
ฮะ
มดหลังเข้า
เวทแล้วเวทแล้ว
Bogey in my crosshairs.
โอ้ยระวังระวังมันมี
ล้มโอเค
นี่ มันมีแรมพาร์ด
ไปอยู่ไป
มีปั๊บ
เลยเลยฟินิกคิดเลยฟินิกคิดเลย
ไม่มี
ว้ายตายแล้ว
ไม่มีเลือดด้วยขอเลือดหน่อย
นั่นเลยประเด็น What the
Hold up. Healing.
ไอ้เหี้ยแรมพาร์ดอะ
food is it
ก็แรมพาร์ดอะ
ตายแล้วตีแตกอะ
Down to us and them.
เออเหลือแรมพาร์ด
New kill leader.
นี่
Five
หน้ากูหน้ากู
เออ โดน
โดนไปโดนไป
ไม่โดนไม่โดนแต่กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
พอแตกล้ม
ไปนึงไปนึงไปนึง
ฮัลโหลเด้ บิ๊ก ตาย
เพื่อนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ เอ้ยก็น่ากู เจ็บเจ็บเจ็บช่วยหน่อยบอล
นี่แหละ
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บเจ็บกูเจ็บแล้วฆ่ามัน
ขอ เออ มีคนข้างหลังด้วย
ล้ม
โอเค
ล้มล้มแล้วก็มีอีกตัวนึง ตรงนี้
Bogey in my crosshair.
ทัดคิว
ก่อแตก
โอเคเดี๋ยวละเดี๋ยวละ Easy boy
We just shot down the kill leader.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลบ้า ไม่มีเกาะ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  ไม่มีเกาะได้ไงวะกูยิงโดนอันติมันแน่เลย
ยิงโดนตีมันไงมันมีเกาะฟ้าอยู่ ล้มหนึ่ง
โอเคกำลังไป วิ่งแมนวิ่งแมน
เออแม่โดนยิงอยู่แล้ว
เกาะทองเกาะทอง
Taking fire.
เจ็บเจ็บ
Fox 3,
I'm here boy
โดนเกาะทอง
ก่อนดิก่อน เออมาบอลเรียน
เกาะแดก เพื่อนมันมาเพื่อนมาล้มหนึ่ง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 โลบ้าเจ็บโลบ้าเจ็บ
เค
ล้ม
Thank you
Splash 2, another bogey down.
เออ
ล้ม
Down.
อ้าวโซ่เขามีหมวด
แค่มีกล่องได้ไง
สรุปมีไหมเนี่ย
ทองมันมีทอง
มีใน699
หกอ่ะโอ้โห
699
แพงไปพี่เงินนี่มันก็จะมี
Splash. They're not getting back up again.
They're not getting back up again.
ไม่กูเดือดจังวะ
ใช่แล้วเดือดมากเลย กูเล่นไลน์เนี่ยกูขัด
แต่ที่จะ
มีเป่าทองอยู่ตัวเนี้ย
มีกูใช้ละ
Backpack here. Level 4.
ใช้อยู่จากไอ้ที่คริปโตอ่ะโดนเผาทองหา
เสียงคนวิ่ง อ๋อเสียงใบพัดป่ะ
กันนะ
Replicator entering orbit.
เออ
Hostile spotted.
ใกล้ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลย จ่อยิงเขาเรียกว่าจ่อยิง
มันยังไม่ตายนะยังไม่ตายตีครบสิ
เอายังเอายังเอายัง
แต่เจ็บกันอยู่ กูพร้อมแล้วเนี่ย ก่อแดกเจ็บ กลัวกลัวกลัว
ลงไปทางมืออะบอล
เออเออเดี๋ยวละ
Taking fire.
ก่อแตก
ไหนครับที่รักอันนี้
ลบ
โอเค
Got one. Enemy down.
อยู่ไหนอีก
Reloading.
เดี๋ยวละ
ตีมันแตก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 
โอ้ยเพื่อนมา เจ็บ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 ก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่ง
ล้มหนึ่ง ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไอ้เหี้ยลงแล้วโอ้ไอ้เหี้ย
บิวก่อน โอเคไปมัน
แตกหนึ่ง แตกสอง ล้มหนึ่ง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 
กูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม
เอาเลยเลย
กูจะอ้อมลำผัด
มีตายมีตายบอลมีตาย
Giving my shield a recharge.
เออเออ
โอเคสวย
ล้มสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Bandit down.
ก่อแตก
ตาย
ตายหมด
โอ้วันแทบไอ้วันช็อตพีด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันบินอ้อมเลย
เดือดจัดจัด
ก่อแดงก่อแดง
โนมีเกาะแดงแล้วเว้ยมีของตัวเอง ไอ้บิวไป
มึงจะบอกว่ากูกากไปนั่นอะไร
ไทยไทยแล้วต้องรู้ตัวไว้สักบ้าง
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะ กูไม่มีกระสุนแล้วกระสุนไฮเวย์เอา
อีกที่หนึ่ง แม่งเวทกำลังชุบเพื่อนเลยเมื่อกี้
มันโง่มันพีคโล่อะมันมีโล่แต่มันไม่ยอมพีคโล่อะมันพีคออกมานอกโล่อะ
เออกูยิงเวทเลย กูบินกูจะ missile มันไม่มีมุมไงกูเลยเฮียบินข้ามช่องแคบนั้น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย Sentinel Sentinel
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่เราจากมา
เออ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 
Recharging my shields.
หิวแป๊บ
Recharging shield.
ใจเย็นอีเจ๊เฮียนี่แม่งเดือดจังวะ
ไม่ได้กระสุนเลยสัตว์
ก่อม่วงก่อม่วง
เอ้ย
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
You hear that?
ก่อแตกก่อ แตก
There's a care package coming down.
Valkyrie
ไกลไหม
ก่อม่วง ตรงนี้ก็แตกแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน โดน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 ไปเลยไปเลยไป
ชูเพื่อนชูเพื่อนก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่ง เอามาชูเบงอ่ะ ออเทนก่อแตก เฮ้ยออเทนเจ็บมาก ไอ้เหี้ย โอ้ยฮอริซันไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันชาร์จก่อเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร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  เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไป
Charging my shields.
มันก่อแดงแล้วไง
ปักปอบเอ้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ย ฮอริซันแม่งเสือกไปสนใจมึงไอ้เหี้ยออกเทนอย่างเจ็บมันชาร์จแต่ก่อนมันไม่ได้ชาร์จเลือด
You are the Apex Champions.
แม่งสนใจจนแบบล้มอ่ะไอ้เหี้ยจนแบบไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย